สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ต้นปีนี้อุณหภูมิและก็อากาศกำลังสบายๆนะครับ เหมาะสำหรับการออกไปขี่จักรยานเดินทางไกลมากเลยนะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ในขณะที่ผมอัพโหลดวิดีโอนี้ผมอาจกำลังเดินทางอยู่ที่ไหนสักแห่งในประเทศของเรานะครับ วันนี้เนี่ย ผมทำวิดีโอนานเนี่ยผมเพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามากด subscribe ในช่องของผมนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมทำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยจักรยานเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากจะเดินทาง ด้วยจักรยานนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรที่มากเกินไปนะครับ แล้วก็ในการเดินทางของผมในปีนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยเนี่ยผมจะเดินทางไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะครับ แต่ก่อนจะออกเดินทางเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายว่าผมเตรียมการยังไงสำหรับการเดินทางในปีนี้นะครับ จักรยานบางคันที่เราจะออกไปเดินทางเนี่ยไม่ได้ขี่มานานนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่จะออกไปขี่จักรยานเดินทางเนี่ยก็ตรวจสอบจักรยานเบื้องต้นนะครับสำคัญเลยนะครับ เรื่องยางนะครับ ทั้งยางนอกยางใน ระบบเบรก นะครับ ว่าทำงานได้ดีหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะครับ พวกน้ำมันพวกโซ่พวกอะไรพวกนี้นะครับ เพราะส่วนประกอบเหล่านี้นะครับ จะทำให้เราสามารถเดินทางถึงที่หมายและก็ปลอดภัย ส่วนครั้งนี้เนี่ยผมจะเอาจักรยานคันไหนไปเนี่ย ขึ้นอยู่กับสภาวะถนนนะครับ ว่าทำไปถนนที่เป็นเขาเยอะๆผมก็จะเอาเสือภูเขาไป ถ้าทางเรียบเยอะผมก็เอารถจักรยานที่เป็นจักรยานขี่ทางเรียบ เพราะจักรยานแต่ละคันเนี่ยจะมีลักษณะของการขี่ทำให้เราสบายต่างกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีจักรยานแค่คันเดียว จักรยานคันไหนก็สามารถเดินทางได้ครับ เพียงแต่มันจะสบายมากน้อยต่างกัน และเราก็สามารถปรับแต่งได้ต่างกันแค่นั้นเองนะครับ จักรยานเป็นเพียงองค์ประกอบนะครับ จักรยานแบบไหนจะถูกหรือแพง ขอให้อยู่ในสภาพดีก็สามารถพาเราไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับทริปนี้ คันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบไม่เอาไปนะครับ เพราะว่าขี่ลำบากไม่ชอบ อันนี้เอาไว้ขี่เล่นๆใกล้ๆนะครับ ถ้างั้นคันนี้เก็บก่อน ก่อนการเดินทางทุกครั้งนะครับ ผมก็จะกินอาหารมากกว่าปกติ เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เวลาที่เราเริ่มต้นเดินทางในวันแรกๆเนี่ย เราจะได้มีพลังงานที่จะใช้สำหรับการเดินทางที่เราใช้พลังงานมากกว่าชีวิตประจำวันปกติ ส่วนตัวผมเองเนี่ย โดยปกติแล้วก็พยายามควบคุมอาหารนะครับ แต่ว่าก่อนเดินทางเนี่ย ผมค่อนข้างจะเต็มที่ล่วงหน้าก่อน สามถึงสี่ วันนะครับ เรื่องเสื้อผ้าที่เอาไปใช้ขี่นะครับ ผมก็เหมือนปกตินะครับ ผมก็จะใช้ชุดกีฬาแบบเนี้ยนะครับ ที่มัน แห้งง่ายๆ แล้วก็ระบายอากาศดีๆแบบเนี้ยนะครับ ทุกสภาวะอากาศนะครับ ร้อนฝนหนาว พวกเสื้อแบบนี้นะครับ ที่เป็นแขนสั้นและเป็นเสื้อผ้ากีฬาแบบนี้ ใช้ขี่จักรยานเดินทางไกลได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะกลางวันเนี่ยเท่าที่เคยขี่มาเนี่ย มันไม่เย็นจนกระทั่ง จะต้องใส่เสื้อที่เป็นแขนยาวขี่ หรือถ้าใครมีเสื้อ กีฬาที่เป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปติดไปขี่ได้นะครับ แล้วก็ ปีนี้เนี่ยคาดว่าอากาศจะหนาวนะครับ เราก็ควรจะเตรียมเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะครับ เอาไว้ใส่ตอนกลางคืนนะครับ ที่เป็นแขนยาวสักตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ กางเกงวอร์มที่เอาไปใส่นอนนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาไปขี่นะครับ แล้วก็ควรจะมีถุงเท้าสักคู่หนึ่ง เพิ่มตรงนี้เข้าไป เราก็สามารถนอนหลับสบายได้นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันไม่เย็นมากจนเกินไป เท่านี้ก็พอครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีอุปกรณ์อย่างเช่น smart band หรือหูฟังแบบนี้นะครับ ที่ไม่สามารถใช้พวก Type C หรือ Micro ยู เอส บี ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเตรียมติดไปด้วยนะครับ นอกจากสายชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ต้องมีสายพวกนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวนะครับ ก็อย่าลืมเอายา โรคประจำตัวของแต่ละคนไปด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอาการป่วยไข้ในขณะเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข้หรือว่าเป็นท้องเสียอะไรพวกนี้ ถ้าเดินทางในประเทศเนี่ยผมจะไม่เอาติดตัวไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถไปหาซื้อข้างหน้าได้ เพราะไม่รู้ว่าอาการป่วยมันจะมีเมื่อไหร่ ซื้อติดไปเนี่ยบางทีก็กลับมามันก็กลายเป็นของที่ต้องทิ้ง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ นะครับ แต่ถ้าใครเดินทางไปต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศไหนๆก็ตามนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในประเทศเราเนี่ย เราไม่รู้นะครับว่ากฎหมายของการซื้อยารักษาโรคเนี่ยเราสามารถซื้อเองได้เหมือนในบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ก็ขอให้ซื้อจากบ้านเราแล้วพกติดตัวไป ผมเวลาที่ออกเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ผมก็จะซื้อ ยาจากบ้านเราติดไปด้วย ไม่ว่าเป็นยาท้องเสียหรือพวกกลุ่มพาราเซตามอลง่ายๆพวกนี้นะครับ ซื้อติดเป้ติดกระเป๋าเดินทางไปด้วย นะครับ ถ้ามีปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหา ร้านขายยา ในพื้นที่นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ากฎหมายของเขาเนี่ยเป็นแบบไหน หลายคนสงสัยนะครับว่า ผมนี่มีการซ้อมหรือเปล่าเวลาก่อนที่จะออกไปขี่จักรยานเดินทางไกลนะครับ ผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้ซ้อมการขี่จักรยานเลย ผมไม่ได้ซ้อมโดยการออกกำลังกายโดยการขี่จักรยานนะครับ แต่ผมออกกำลังกายเป็นประจำอาทิตย์หนึ่ง สามถึงสี่ วันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ก่อนเดินทางไกลผมก็จะออกกำลังเบาๆนะครับ แต่ ให้ระยะเวลาของการออกกำลังกายมันนานขึ้นหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป เพื่อลดโอกาสนะครับ ที่เวลาที่เราขี่เดินทางไกลๆเนี่ยมันจะมีการเหนื่อยล้าแล้วก็มีอาการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อนะครับ แต่ถ้าการเดินทางของเราเนี่ยมันมีการขี่ขึ้นเนินขึ้นเขาระยะยาวๆเนี่ยผมก็จะออกกำลังกายเบากับหนักสลับกัน เพราะเวลาขี่ขึ้นเนินทางชันยาวๆเนี่ยการควบคุมการหายใจเนี่ยมีผลมากนะครับต่อการเดินทางในแต่ละครั้ง ธุระต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเอกสารที่มันมีดีลที่จะต้องไปจัดการนะครับ เรื่องหนี้สินธนาคารเรื่องอะไรพวกนี้ ถ้าก่อนเดินทางเนี่ยก็ไปจัดเตรียมทำอะไรซะให้เรียบร้อยนะครับ และสุดท้ายก่อนการเดินทางเราก็ต้องการให้สมองปลอดโปร่งโล่งสบาย ลืมไปหน้าหนาวนี่หว่า ตัดออกก็เย็นหัวตายเลยสิ แค่นี้ผมก็พร้อมสำหรับการเดินทางตอนต้นปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้แล้วนะครับ ส่วนผมจะเดินทางไปไหนไปยังไงเนี่ย อย่าลืมติดตามชมได้ในคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ